ดีมากดีมาก คือจริงๆแล้วว่าเรารู้เรื่องของ Turandot ที่เป็น บทประพันธ์ของปูชินีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอมาเห็นพี่กั๊กกับอาจารย์โอแบบว่าปรับเนื้อหาให้เป็นอย่างเงี้ยมันมีการซ้อนกันของเรื่องอยู่สองเรื่องก็เลยยิ่งน่าสนใจมากขึ้น
ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะผมว่าเป็นละครที่ทรงพลังมากๆแล้วก็ทั้งทุกอย่างทั้งเรื่องราวซึ่งตีความได้ดีมากนะฮะแล้วก็ทั้งแสงสีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงผมว่าเพลงนี้เยี่ยมมากแล้วก็ คุณกั๊กนะโอ้โหสุดยอด the best จริงๆนะครับแต่ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เป็นละครที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยต้องใช้ความคิดพอสมควรนะ ตามไปทุก step ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็ นักแสดงเนี่ยคือคุณกั๊กเนี่ยพลังเยอะมากค่ะ แล้วก็น้องๆในทีมงานเนี่ยรวมถึงนักดนตรีเนี่ยรู้สึกว่าพร้อมมากค่ะค่อนข้างพร้อมมากเป็นละครที่น่าดูมากค่ะ
ก็ยังชอบพี่กั๊กเหมือนเดิมอะค่ะพี่กั๊กยังแสดงดีเหมือนเดิมอะค่ะฝีมือก็เหมือนเดิมที่พี่เคยดูอะค่ะก็ชอบอุปกรณ์ประกอบฉากอะเข้าใจทำเอาอะไรนะเอาบันไดมาเล่นเป็นพายเรือชอบ
ค่ะก็ประทับใจนะคะ ก็คือจบคณะอักษรศาสตร์เหมือนกัน และทีเนี้ยลักษณะของละครของคณะอักษรศาสตร์ก็จะมีความเฉพาะตัวในเรื่องของปรัชญานะคะลายเซ็นของพี่กั๊กเนี่ยแน่นอนก็คือมีความมั่นใจว่าจะต้องมีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าติดตาม แล้วก็ทุกจังหวะของการแสดงแบบว่ามีความตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังในความสนุกนั้นน่ะหรือว่าในความเสียดสีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะมีความแบบมีอารมณ์ขันแทรกอยู่ด้วยอะค่ะ
ก็ทึ่งกับการใช้อุปกรณ์เนื้อหาเราก็ ติดตามอยู่แล้ว แต่ว่าพี่กั๊กเนี่ยเล่นกับอุปกรณ์กับพ็อปต่างๆเนี่ยได้ดีมากเลยครับ น่าสนใจตื่นเต้นไปด้วย
เอาหลักๆเลยคือเห็นไอเดียของ ทีมงานทุกคนแล้วว่าเขาตั้งใจจะสร้างสรรค์ยังไง แล้วก็เลือกหยิบอุปกรณ์ในโรงละครหรือว่าในสิ่งต่างๆ มาใช้ได้แบบสร้างสรรค์มากๆ แล้วรู้สึกว่าทุกไอเดียค่ะมันทำให้โชว์เนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็เห็นถึงกระบวนการของ ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนเลยครับว่ามันสอดคล้องกันมากรู้สึกว่าเป็นผลงานที่ดีครับ อยากให้แบบว่าทุกคนได้เห็นแล้วก็อยากติดตามต่อไปครับ
ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างเลยครับ จากการแสดงชุดนี้อันดับแรกเลยคือสนุกมาก รู้สึกว่าครูพี่กั๊กเนี่ยสามารถหยิบจับอะไรหลาย ๆ อย่างนำมาสร้างเป็นผลงานได้แบบว่าน่าสนใจสนุกแล้วก็เต็มไปด้วยศิลปะอะครับมีการหยิบเล็กผสมน้อยมาใช้ ซึ่งก็น่าประทับใจมาก ๆ ครับสำหรับการแสดงชุดนี้ครับ
นักแสดงแบบพลังเยอะมากๆค่ะเวลาเล่นอะไรเงี้ยพี่เขาแบบ inner เขาดีมากๆ พลังการแสดงไม่มีตกเลยค่ะ แล้ว production ก็คือดีงามมาก เพราะว่ามันเป็นการเวทีละครที่แบบว่ามันใช้อะไรเยอะมากไม่ได้ใช่ไหมคะแต่มันก็สามารถทำให้แบบเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยมันน่าติดตามสนุกฉากดูสวยงาม เพลงเพราะแบบ ทุกอย่างคือลงตัวดีงามค่ะ
Amazing ดีกว่าว่าไม่นึกว่างานนะจากต้นทางอะค่ะความคิดเนาะที่ได้ฟังผู้กำกับพูดอะค่ะแล้วมันจะสามารถขยายแตกยอดออกมาเป็นการแสดงที่มันผสมผสานหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันนะคะทั้งแบบนักแสดงเองก็ดี ตัว production เองก็ดี หรือว่าการดีไซน์ต่างๆ เสื้อผ้าดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราเห็นว่างานศิลปะชิ้นหนึ่งเนี่ยมันสามารถแตกยอดออกไปได้หลาย ๆ อย่าง
สนุกมากครับ เป็น ละครที่เอาคอนเซปต์ของออเปร่ามาผสมผสานกับละครเวทีและเป็นโซโล่ด้วยนะ ก็ดูง่ายเข้าใจง่ายครับลุ้นทุกฉากครับ สนุกครับ แล้วก็คาดไม่ถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละซีนนะครับ
ก็แอบสงสัยว่าเขาจะทำเยาวราชออกมายังไง แล้วพอออกมาเนี่ยคือต้องบอกอย่างหนึ่งว่า prop ก็ยังเป็นจุดเด่นของครูกั๊กอยู่ จะใช้ prop ได้ดี และเอานำมาดัดแปลงก็ได้ มาทำเป็นแพเป็นเรือคือทุกอย่างสมบูรณ์ ส่วนเรื่องของการแสดงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วอะเพราะว่าคนเนี้ยเขาเป็นยืนหนึ่ง ในคนที่แสดงเดี่ยวมาตั้งนานมาตลอด ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้มค่านะครับ ถ้าเกิดว่ายังสามารถตามไปดูที่อื่นได้ เพราะยังมีแสดงทั้งที่ศิลปากรด้วย แล้วก็ที่ตรงราชดำเนินด้วย เพราะฉะนั้นไม่น่าเสียดายนะครับ ที่จะเข้าไปดูยิ่งที่ราชดำเนินเนี่ยได้ข่าวว่าชมฟรีด้วย ขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับการแสดงดีๆ ซึ่งยังโดดเด่นเหมือนเดิม